บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจมากว่า สี่สิบ ปี เราจึงพร้อมด้วยประสบการณ์และทีมงานมืออาชีพ ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นำในการให้บริการธุรกิจการเงินครบวงจร ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในยุคโลกาภิวัตน์ตลอดเวลาที่ผ่านมา บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชน จึงได้ขยายเครือข่ายสำนักงานสาขาให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าและนักลงทุน ผลิตภัณฑ์และบริการของเอเชียพลัสประกอบด้วย ธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ เราพร้อมที่จะตอบสนองทุกความต้องการของนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายบุคคล หรือลูกค้าสถาบัน ทั้งในและต่างประเทศ โดยสามารถซื้อขายหลักทรัพย์ผ่านเจ้าหน้าที่การตลาดที่มากด้วยประสบการณ์ หรือสั่งซื้อขายด้วยตัวเองได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เสริมความมั่นใจ ด้วยบทวิเคราะห์ที่ครอบคลุมจำนวนหุ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาด จากทีมวิจัยขนาดใหญ่ที่มีประสบการณ์ พร้อมด้วย เอ เอส พี Smart Application บนโทรศัพท์มือถือ และแท็บเล็ตที่ครบวงจร ช่วยในการเข้าถึงบทวิเคราะห์และข้อมูลข่าวสารของหุ้นแบบ Real Time เพื่อให้การตัดสินใจลงทุนทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ธุรกิจการลงทุนต่างประเทศ ทุกการเคลื่อนไหวของตลาดหลักทรัพย์รอบโลก เราเปิดโอกาสให้คุณลงทุนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลก ครอบคลุมทั้งทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป และเอเชียแปซิฟิก ธุรกิจตราสารอนุพันธ์ นวัตกรรมทางการเงินที่เป็นทางเลือกใหม่ของการลงทุนที่หลากหลาย คุ้มค่า และสามารถสร้างกำไรได้ในทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าจะเป็นใบสำคัญแสดงสิทธิอนุพันธ์ กองทุน อี ที เอฟ หุ้นกู้อนุพันธ์ สัญญาซื้อขายล่วงหน้า บริการยืมและให้ยืมหลักทรัพย์ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ และการเป็นที่ปรึกษาการลงทุน ด้วยทีมงานจากหน่วยงาน Wealth Plus ของบริษัท และบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม Asset Plus ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ เราพร้อมที่จะช่วยดูแลและให้คำปรึกษาในการวางแผนทางการเงิน และบริหารสินทรัพย์ ครอบคลุมทางเลือกในการลงทุนที่หลากหลาย ทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน กองทุนทั้งในและต่างประเทศ เพื่อช่วยเสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับลูกค้า โดยคำนึงถึงความต้องการที่แตกต่างกัน ธุรกิจวานิชธนกิจ ดำเนินงานโดยบริษัทที่ปรึกษา เอเชียพลัส จำกัด ให้บริการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินอย่างครบวงจร เช่น การออกและเสนอขายหลักทรัพย์ และการควบรวมกิจการ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางการเงินให้กับทุกธุรกิจ จากความเชี่ยวชาญของการดำเนินงาน ทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆมากมาย ธุรกิจกิจการร่วมลงทุน หนึ่งในธุรกิจการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเราพร้อมที่จะร่วมลงทุนในบริษัทเอกชนที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง โดยให้การสนับสนุนทางการเงิน และการสนับสนุนในด้านอื่น ๆ ที่เราเชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ทุกธุรกิจได้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยเราเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายใหญ่และสถาบันได้ร่วมลงทุนไปกับเรา ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากประสบการณ์และความมุ่งมั่นของผู้บริหารและทีมงานทุกส่วน ส่งผลให้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชน ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆ มากมาย อันเป็นเครื่องยืนยันคุณภาพที่เรามีความภาคภูมิใจตลอดมา ทุกก้าวของการลงทุน วางใจให้เราพาไปสู่ความมั่งคั่ง บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชน